สวัสดีครับผม boyz รถสวยมือสองนะครับอีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับกับซีดานหรูตัวท็อปนะครับเป็น TOYOTA Camry นะครับ Hybrid 2.5 HV Navigator นะครับรถเด่นตัวท็อปสุด เป็นซีดานนะครับ ตัวท็อปจากค่าย Toyota นะครับหนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับราคาตัวรถที่ 525,000 บาทรถเด่นปี 2013 นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดตัวรถความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับเหลี่ยมสันรถคมชัด สีสวยนะฮะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโคมรวมนะครับและพร้อม multi-reflector แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวเลย กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับช่องดักลมด้านล่างนะฮะพร้อมสปอตไลท์ ตัดด้วยโครเมียมสวยๆนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับสีฝากระโปรงสวยหมดตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะฮะ หนึ่งในรถหรูนะครับจากค่ายโตโยต้านะครับ ล้อแม็กนะครับ สวยๆจากโตโยต้านะครับ เหลี่ยมสันรถคมชัดหมดนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะฮะ สีหลังคาสวยๆนะครับยางร่องน้ำฝนนะครับผิวพรรณตัวรถดีหมดนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูภาพรวมของตัวรถกันนะฮะ หนึ่งในจุดเด่นนะครับ ไฟท้ายหลังสวยๆนะครับกันชนชายล่างนะครับพร้อมแผงทับทิมสะท้อนแสงนะฮะ ใครหารถซีดานนะครับ ได้ตัวท็อป ขับดีนะครับ คันนี้ขอแนะนำเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาดูเลยนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์องค์รวมนะครับของ TOYOTA Camry นะครับ 2.5 HV Navigator นะครับซีดานหรูตัวท็อปจากค่าย Toyota นะครับ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับอัตราเร่งดีนะครับระดับแรงม้า200ขึ้นนะครับ ขับดีแรงประหยัดน้ำมันนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วน ด้านในของตัวรถนะฮะว่ามีรายละเอียดและความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตอนหน้าของตัวรถเลยนะฮะ แผงข้างประตูนะครับตกแต่งด้วยพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เป็นแบบ two-tone เท้าแขนเป็นหนังละนะฮะ พร้อมระบบควบคุมกระจกแล้วก็มีหน่วยความจำเบาะนั่งนะครับ2ตำแหน่งนะครับออปชั่นเต็มหมดนะครับ คอนโซลหน้าสวยๆไม่มีริ้วรอยนะฮะ จอสัมผัสระบบ Navi นะครับแอร์ดิจิตอลรางสลับเลื่อนนะฮะ เบาะสวยนะครับไม่มีช้ำนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเบาะนิดนึงนะฮะ ตัวเบาะสวยปรับไฟฟ้าหมดนะครับ พวงมาลัยสี่ก้านพร้อมระบบมัลติฟังก์ชันนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนด้านหลังกันนะฮะ แผงข้างประตูตกแต่งเหมือนด้านหน้านะครับ พร้อมมีม่านนะฮะม่านหลังให้นะฮะ อันนี้ก็ที่เท้าแขนก็จะเป็นหนังนะครับตัดด้วยลายไม้นะฮะ พร้อมแอร์หลังนะครับแล้วก็ตัว control นะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะครับแอร์แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวเบาะสามารถปรับเอนได้นะฮะ เรียกว่าออปชั่นมาเต็มสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนการทำงานของระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็รายละเอียดใน รถยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ ภายในส่วนของด้านในนะครับระบบสตาร์ทเป็นแบบ push start แล้วนะฮะสวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทไปพร้อมกันนะครับ โอเคครับผมระบบเริ่มทำงานนะครับไฟ ready ขึ้นแล้วนะฮะมาตรวัดของ Camry เนี่ยนะฮะจะแบ่งออกเป็น 3 ช่องนะครับด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นบอกระดับพลังงานของแบตเตอรี่ไฮบริดส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับจอใหญ่ก็จะเป็นบอกระดับความเร็วนะฮะส่วนด้านขวาสุดเนี่ยนะครับก็จะมีบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงด้านบนแล้วก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองนะครับในตอนที่เราขับทีนี้มันจะมีหน้าต่างเล็กๆด้านล่างเนี่ยเป็นแบบ digital display นะครับบอกรายละเอียดต่างๆด้านขวาสุดเนี่ยจะบอกทริประยะทางนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นระบบรายละเอียดข้อมูลของตัวรถนะครับอัตราสิ้นเปลืองอะไรต่างๆด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะมีบอกความตำแหน่งเกียร์อุณหภูมิภายนอกแล้วก็ระดับความร้อนของเครื่องยนต์นะครับแบบคร่าวๆนะครับ ไฟ ready ที่ติดนะครับก็หมายถึงระบบทำงานพร้อมแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ4ก้านนะครับพร้อมระบบ multifunction ตัวเต็มแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้านะครับพร้อมหน่วยความจำเนี่ยเบาะนั่งแล้วก็ตัวพวงมาลัยด้วยเรียกว่าออปชันมาเต็มหมดนะครับ จอตรงกลางเนี่ยเป็นพร้อมระบบ navi นะครับกล้องถอยนะครับแล้วก็เป็นระบบ touch screen แล้วนะครับสามารถปรับอะไรตรงนี้ได้เลยนะฮะ นะครับพร้อมกล้องถอยหลังนะครับแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะแล้วก็เพิ่มเติมพิเศษสามารถ control ด้านหลังเบาะได้นะครับแยกส่วนกันไปเรียกว่าออปชันมาเต็มหมดนะฮะ ตกแต่งสวยนะครับพร้อมลายไม้นะครับรายละเอียดดีนะครับไม่มีริ้วรอยนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้เรียกว่าออปชันจัดเต็มมาเต็มเลยนะฮะ นะครับด้านบนครบหมดนะครับไฟส่องแผนที่นะครับที่เก็บแว่นตา หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับราคาตัวรถไม่สูงนะฮะ เทียบกับตอนออกป้ายแดงเนี่ยถือว่าสูงมากตอนนี้ถ้าเรียกว่า ใครหาเนี่ยเป็นจังหวะราคาที่ดีแล้วนะครับราคาตัวรถคันนี้ที่ 525,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สนใจเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวรถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะฮะมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่นะครับ ออปชั่นมาเต็มเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพร้อมหน่วยความจำนะครับ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับของรายละเอียดเจ้า Camry คันนี้ว่าเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันอีกทีในส่วนห้องเครื่องนะครับแบบที่บอกไปตัวรถขายรับประกันสภาพโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับโครงสร้างเดิมหมด นะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับเครื่องขนาด 2.5 นะครับบวกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ระดับแรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณ 200 ม้าต้นๆนะครับเรียกว่าอัตราเร่งนี่หลังติดเบาะเลยนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้แล้วก็ให้ความประหยัดด้วยนะครับตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมือง นะครับขับสนุกนะครับอัตราเร่งดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมของตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมถอยดูภาพรวมของรถตัวรถอีกนิดหนึ่งนะฮะ ครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของ Toyota นะครับ Camry 2.5 Hybrid HV Navi นะครับรถเด่นตัวท็อปปี 2013 ราคาตัวรถที่ 525,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่นะครับสนใจในสอบถามเพิ่มเติม 089-770-8854 ผม boyz รถสวยมือสองนะครับดูแลอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ